ตอนนี้อยู่ในประเทศกัมพูชาเจอนะฮะพิพิธภัณฑ์กระโหลกสมัยคนพดนะฮะรากเปล่าพันนะฮะมีกี่ที่เนี่ยพิพิธภัณฑ์กระโหลกนี่มีกี่ที่มีแแมมม่่อะไราที่ไหนอีกเมืองตะมุยเหรอเมืองตะมุยที่นี่ที่เดียวที่ออกในในเน็ตจะมีวัดเป็นภูเขาวัดมีภูเขาด้วยที่ออกในเน็ต มาแค้นเหมือนึวงแค้นม่ยมามาจะอยู่จังหวัดนี้มีแต่วัดนี้อย่างเดียวอ่่ะไมมีที่อื่นไม่มีแล้วใช่ไหมไม่มีค่ะจังหวัดอื่นก็ไม่มีจะได้ร้อยชิ้นน้ำเติมนี่เป็นพันกว่าชีวิตใช่ไหมพันกว่าชีวิตใช่ไหมเนี่ยอยู่ในเนี้ยทุกคืนนี่คนบางบ้านชาวบ้านด้วยเป็นทหารด้วยตำรวจด้วยใช่ไหมอยู่ในเนี้ยกองมาเนี้ยใช่ไหมมีพลเรือนด้วยมีทหารมีตำรวจด้วยใช่ไหมเนี่ยรอนอยู่เนี้ย បច្ចុប្បន្ននេះមានតាហានមានប៉ូលីសមានអីដែរក្នុងឆ្អឹងសោកអត់ដឹងទេមិនដឹងអ្ហ៎មិនដឹងថាស្ម័យហ្នឹងអត់ដឹងអត់ដឹងមិនដឹងស្ម័យមិនដឹងដូចកាលណាហើយស្ម័យចៅអាចមិនកើតស្ម័យរបស់ស្ម័យតាស្អើគេទៅទីតៃបាទមិនគ្រូអត់ដឹងអត់ដឹងទេអត់ដឹង775 จะนอนจัดเชียงต่มมตอนน้แต่ย้มยอมมาตอนน้ตอนแต่ยเปนยรุอจะกลาหราะแม่จตรงนี้คือตั้งตั้งประเทศหมูี่เลีงนี่คือพิธภัณฑ์กระโหลกนี่ท่อนแขงขาสมัยเจ้าวาดยังไม่มาเป็นเจ้าวาดเลยนะเขารวบรวมไว้ คือมมกานมะเกบาล้วก็ไดนตีเตกเนรีมีีมสหูมันนี้จังนี้คือยายต้องมาให้บุญแผ่พริกสะพันกโรสมัยคนทดแต่อะไรเกือบทั้งหมดเจ้าวาดเกิดไม่ทัน ដល់ហើយគេគេហៅនេះចេះចេះមកចូលមកប្រទេសមកដើម្បីមកដោះស្លាប់ចោលបដឲ្យ បងនៅសំៃនោះគឺឆ្លាប់តអ្នកចេះដែរស្ពេលនោះនិយាយថាយោបាយវាខ្វះនូវសុបែនៅប្រទេសគេកាប់ពីប្រាំងមកសម្លាប់ហ្នឹងមានតែគ្រូមានប៉លិសមានទាហានមានស្អីស្អីទៅមកហ្នឹងឯងកិច្ចការយកធ្វើការឲ្យមន្តធំចេះចេះម្ដងមានបានធំនេះទទួលចរៀងរយឆ្នាំ20សុភាដែងប្រព័ន្ធមតិយុសុភាបកក alé ចា20សុភាប្រព័ន្ធម្ដងតាមក្បាលគឺរីបានចេះតាមក្នុងបាទឯងមានតែ11ឆ្នាំឆ្នាំដាក់ខាងក្រៅដែរ จงมาที่หาวัดสุดเวัดบางมอญอย่้าเปนยังไรของจริงไม่ใช่ของปลอมหยิบให้ดูก็ได้ขาขาขากระโลกพิพิธภัณฑ์กรโลก บริเวณวัดนะฮะวัดอะไรอ่านไม่ออกบริเวณวัดอ่านไม่ออกชื่อเป็นภาษาเขมรก็อ่านกันเองก็แล้วกันที่ออกชื่อวัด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 อะไรชื่อวัด แพะมังกรหรอแพะมังกรเสื้อแพะมังกรเอาไปถ่ายป้ายด้วยวัดแพะมังกรวัดสแพะมังกรสีสกพรนจังหวัดมันเจอมันใจ ไปพาบรรพบุรุษสมบูตรวัดฮะเรียกยากจังเลยเดี๋ยวให้เนนที่เป็นขงแมงแลเป็นขงเวย์เป็นผู้บอกว่าวัดอะไรอ่าชื่อวัดอะไรชื่อวัดอ่โซเพมังกรโซเพมังกรครับผมอ่า,อาท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะในขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมในการาวันที่ภาพอออกากาศนะฮะไปดูวิทยุไฟกระโหลกที่ว่าสีสมพลน,นะจังหวัดเป็นเจริญเป็นชัยนะฮะตอนนี้วิทยุไฟกระโหลก เมื่อสักครู่นี่เราเห็นของจริงไปแล้วฮะพิพิธภัณฑ์กระหลกสมัยสงครามร้างเผ่านของเชียวสัมพันธ์เฮงสมรินนู้นนะฮะสมัยนู้นฮะเจ้าว่าจะไม่เกิดเลยอ่าดูหน้าตัวเองกดไหนดูหน้าตัวเอง